ดอลลาร์สหรัฐยังขาดปัจจัยใหม่ๆ ขณะที่นักลงทุนจับตาท่าทีการเมืองของสหรัฐและเฟด
เทรดเดอร์อย่างเรา เวลาเป็นเงินเป็นทองและเงินก็เป็นของเรา ไม่ว่าตอนไหนหรือเมื่อไหร่ ถอนเงินได้ทันทีไม่มีค่าคอมมิชชั่น แค่ที่นี่เท่านั้น Exness Born to Trade.
ดัชนีดอลลาร์สหรัฐหรือว่า DXY นะครับยังคงทรงตัว
อืม
เหนือระดับที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับหลังจากร่วงลงมาแตะที่ระดับจุดต่ำสุดในรอบกว่า หนึ่ง เดือนนะครับระหว่างการซื้อขายในตลาดเอเชียเมื่อวานนี้นะครับโดยดอลลาร์เนี่ยยังคงถูกกดดันจากทั้งปัจจัยเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองนะครับโดยเฉพาะความกังวลต่อนโยบายการค้าของสหรัฐที่มีลักษณะกีดกัน
อา อืม
นะครับแล้วก็การตรวจสอบความเป็นอิสระของเฟดนะครับที่เพิ่มมากขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้ยังคงบดบังแนวโน้มนโยบายการเงินอยู่นะครับขณะเดียวกันความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะปรับลดดอกเบี้ยยังคงสูงนะครับซึ่งเครื่องมือ
อืม
เฟด Watch นะครับของ ซี เอ็ม อี ก็ระบุว่าตลาดให้น้ำหนักเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่
ครับผม
สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้
นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยบรรยากาศการลงทุนนะครับซึ่ง
นะครับ อืม
มันก็ยัง อะไร เขาเรียกว่าอะไร เบาบางอยู่แล้วกันนะครับ
ใช่
ยังไม่มีการเคลื่อนไหวมากมายขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ซึ่งนักลงทุนเนี่ยก็ยังรอข้อมูลเศรษฐกิจอื่นๆด้วยสำคัญของสหรัฐที่จะประกาศในวันนี้อ่า
ครับ
อย่างเช่นก็จะเป็นตัว พี เอ็ม ไอ ภาคการ อ่า ผลิตเนาะของตัวสหรัฐที่จะออกมา
อืม
แล้วก็
ครับ
อ่า ยังมีตัวอื่นๆด้วย อย่างเช่นวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับ
ใช่
แล้วก็อาจจะมีตัว โจ Job Opening นะฮะ
ครับ
Non Farm ที่จะออกมานั่นเองนะครับ
อืม
ซึ่งก็ต้องรอติดตาม ติดตามดูว่าทิศทางเนี่ยของสหรัฐจะถูกกดดันหรือจะถูก อ่า สนับสนุนมากขึ้นนะครับ
ครับผม
ไปดูกันต่อที่เงินปอนด์นะครับ สำหรับเงินปอนด์ก็มีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยคู่เงินอย่าง จี ยู นะครับ ก็กลับมายืนเหนือที่ หนึ่งจุดสามห้าศูนย์ศูนย์ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจาก อ่า แรงเทขายของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยทำให้ตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ย อ่า โดนเทขายแล้วก็อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
และยังมีแนวโน้มนะครับให้มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ สู่แนวต้านที่ หนึ่งจุดสามหกศูนย์ศูนย์ นะครับ สาเหตุหลักเนี่ยก็มาจากตัว อ่า ดัชนีดอลลาร์สหรัฐหรือว่า DXY เนี่ยที่โดนถูกกดดันนะครับ แล้วก็ร่วงต่ำกว่า เก้าสิบแปด นั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ก็ อ่า ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยกลับมายืนเหนือที่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ได้อีกครั้งหนึ่ง
ส่วนฝั่งนโยบายการเงินนะครับนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็คาดว่า บี โอ อี จะยังคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ สิบแปด
ครับผม
เนาะขณะที่ตลาดยังสะท้อนโอกาสผ่อนคลายเล็กน้อยในปีหน้านะครับโดยข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดของสหราชอาณาจักรยังคงออกมาแบบผสมผสานกัน
อา ครับผม
นะครับทั้งราคาบ้านที่หดตัว ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับในเดือนสิงหาคมแล้วก็ยอดอนุมัติสินเชื่อเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้น
อา
และปริมาณเงินหมุนเวียนขยายตัวเล็กน้อย
อา
นะครับส่วน พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับยังอยู่ในภาวะหดตัวที่ สี่สิบเจ็ด นะครับสะท้อนว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยยังคงอ่อนแรงแต่โดยรวมแล้วนะครับเงินปอนด์ยังได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์นั่นเอง
ครับผมนะฮะไปดูกันต่อที่เงินยูโรนะครับสำหรับฝั่งยูโรเนี่ยก็ยังคงรักษาการแข็งค่าของเงินยูโรได้นะครับ
นะครับ ครับผม
โดยคู่เงินอย่าง อี ยู เนี่ยก็เคลื่อนไหวระดับที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ
นะครับ โดยลดลงเล็กน้อยนะครับ จากจุดสูงสุดนะครับของวันที่ อ่า เมื่อวานนี้นะครับ
อืม
หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสาม นั่นเองนะครับ แต่ก็ ยังเป็น อ่า แนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับโดยราวๆเนี่ยอยู่ประมาณ
ครับ
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในยูโรโซนนะครับ ยังคงเป็นแรงหนุนสำคัญต่อค่าเงินยูโรนั่นเองนะครับส่วนตัวเลข
ใช่ครับ
พี เอ็ม ไอ นะครับ ภาคการผลิตเนี่ยในเดือนสิงหาคมอยู่ราวๆอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด อ่า ห้าสิบจุดเจ็ด นะครับ มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นเดือนที่สองติดต่อกันแล้วนะครับ แล้วก็ พี เอ็ม ไอ นะครับ รวมเนี่ยยังคงขยับขึ้นเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็เป็นระดับสูงสุดในรอบกว่า หนึ่ง ปีเลยนะครับ แม้ว่าตัวเยอรมนีเนี่ย อ่า ซึ่งเป็นเศรษฐกิจหลักนะครับของยุโรปเนี่ยยังคงมีท่าทีที่ อ่า ต่ำกว่า ห้าสิบ นะฮะ เล็กน้อยนะครับ แต่ตัวเลขเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างดูดีนะครับที่
อืม
อ่า สี่สิบเก้าจุดแปด นั่นเองนะครับ
ครับ
ถือว่า อ่า เป็นตัวเลขที่แข็งแรงนะครับที่สุดในรอบกว่า สาม ปี
ขณะเดียวกันนะครับ นักลงทุนก็กำลังจับตาถ้อยแถลงของคุณคริสติน ลากาดประธาน อีซีบี
อืม
เนาะ แล้วก็ข้อมูลเงินเฟ้อเบื้องต้นของยูโรโซนในวันนี้นะครับซึ่งคาดว่าจะทรงตัวใกล้ระดับเป้าหมายที่
อืม
สองเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ของ อี ซี บี ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะครับจะสะท้อนว่าธนาคารกลางยุโรปเนี่ยอาจจะยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับปัจจุบัน
อืม
ต่อไปนะครับ ทีนี้เราไปดูเงินเยนกันบ้างนะครับ โดยคู่เงินอย่าง ยู เจ ก็ฟื้นตัวเล็กน้อยที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง นะครับ หลังร่วงแรงตลอดเดือนสิงหาคมเลย
อืม
นะครับ โดยเยนเนี่ยยังคงถูกกดดันจากความไม่แน่นอนทางการค้า หลังจากการเจรจาระหว่างสหรัฐนั้นถูกเลื่อนออกไปนะครับแล้วก็คดีกำแพงภาษีของทรัมป์เนี่ยยังยืดเยื้อนะครับ
นะฮะ อา
ด้านข้อมูลเศรษฐกิจเงินเฟ้อพื้นฐานของโตเกียวนะครับ ในเดือนสิงหาคมก็ลดลงเหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สองจุดเก้า สอดคล้องกับที่คาดการไว้นะครับ ทำให้โอกาสที่ บี โอ เจ จะขึ้นดอกเบี้ยยังคงอยู่เพียงครึ่งต่อครึ่งเท่านั้น
อืม นะครับไปดูกันต่อที่ดอลลาร์แคนาดานะครับสำหรับตัวดอลลาร์แคนาดานะครับ
นะครับ อืม
ก็มีการอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับ ในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ โดยคู่เงินอย่าง ยู แคด เนี่ย
ครับผม
ก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดห้า
อืม
นะครับ หลังจากการอ่อนค่าติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับ
ครับ
การเคลื่อนไหวยังคงอยู่ในกรอบแคบอยู่แล้วกันนะครับ เพราะว่าทั้ง อ่า ฝั่งสหรัฐเองนะครับ แล้วก็แคนาดาเนี่ยปิดทำการวันแรงงาน ซึ่งก็เมื่อวานนี้นะครับทั้งสองที่เนี่ยก็ปิดเป็นวันแรงงานไป
ใช่
ทำให้สภาพคล่องเนี่ย
ครับผม
อ่า มีค่อนข้างที่จะเบาบาง
อืม
นะครับ ซึ่งนักลงทุนยังคงรอดูข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญนะครับ ตลอดสัปดาห์นี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อ่า ข้อมูล พี เอ็ม ไอ นะครับ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการที่จะออกมาทั้งสองประเทศเลยนะครับรวมไปถึงการตั้ง
ครับผม
อ่า การจ้างงานนะครับ อัตราการว่างต่างๆเนี่ย อ่า ดอลลาร์ อ่า แคนาดา แล้วก็ตัวสหรัฐเนี่ยจะออกมาค่อนข้างที่จะพร้อมกันนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งก็เป็นตัวเลขกำหนดความ อ่า ความน่าจะเป็นไปได้นะครับ ในนโยบายการเงินต่อไปของทั้งสองประเทศนี้นะครับ
ครับผม ส่วนดอลลาร์ออสเตรเลียก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับ โดยคู่เงินอย่าง เอ ยู ขยับขึ้นยืนเหนือ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับโดย
อืม ครับผม
โดยการเคลื่อนไหวส่วนใหญ่เนี่ยได้แรงหนุนมาจากการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐนะครับขณะที่ตลาดยังคงรอดูตัวเลขสำคัญอย่างที่เราได้บอกไป
อา ถูกต้องนะครับ
นะครับ โดยเฉพาะ Non-Farm ในวันศุกร์นี้นะครับ
อืม
ซึ่งถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นตัวแปรหลักต่อการตัดสินใจอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั่นเอง
อานะครับ
นะครับส่วนฝั่งออสเตรเลียเองนะครับ นักลงทุนก็รอการประกาศ จี ดี พี ไตรมาสที่สอง ในวันพุธนะครับ คาดว่าจะขยายตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ไม่น่าจะมีผลต่อการ ท่าทีของธนาคารกลางออสเตรเลียได้นะครับที่ยังคงมีท่าทีระมัดระวังอยู่
อา อืม ถูกต้อง
เนาะหลังแรงกดดันด้านเงินเฟ้อนะครับยังคงมีอยู่เนาะแล้วก็ตลาดเนี่ยปรับลดการคาดการณ์การลดอัตราดอกเบี้ยของ อาร์ บี เอ ลงเล็กน้อยนั่นเอง
และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวนอกตารางในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวในตารางกันบ้างนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ
ครับผม ครับสำหรับข่าววันนี้นะครับก็เริ่มต้นเอาที่เราเน้นแล้วกันนะครับก็คือ
อานะครับ
ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ
ซึ่งก็คือตัวภาค อ่า ผลิตเนาะสำหรับตัวสหรัฐนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ยังคงติดตามดูได้นะครับสำหรับตัวเงินเฟ้อของฝั่งยูโรโซนนะครับที่จะออกมาในช่วงเวลา
อืม ครับผม ใช่
สี่โมงเย็นนี้
ใช่
ซึ่ง อ่า ก็มี อ่า ตลาดเนี่ยคาดการณ์ไว้ว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยจะลดลงนะครับ
ครับผม
ซึ่งก็ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามที่ตัว อี ซี บี นั้นคาดการณ์เอาไว้นะครับถ้าออกมาแบบนี้เนาะก็ต้องรอดูว่าจะออกมาทิศทางไหนนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยก็
ครับ
อ่า ตัวเลขที่สำคัญจริงๆอ่ะก็จะมีแค่ตัว พี เอ็ม ไอ ที่ออกมาสำหรับตัวสหรัฐนะครับเวลา
อืม
สามทุ่มเนาะ อ่า มีการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะจากสี่สิบแปด
ครับผม
อ่า จุดศูนย์ เป็น สี่สิบเก้าจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ
ครับผมก็ถ้าออกมาเป็นแบบนี้ก็จะส่งผลบวกต่อดอลลาร์สหรัฐ
อานะครับ
นะครับในระยะสั้นเนาะ
ถูกต้อง
แล้วก็นี่ตีหนึ่งนะครับไม่รู้เขาจะออกมาพูดอะไร
นะครับ อา
คนนี้
ไม่ คนนี้นี่คาดการณ์ไม่ค่อยได้นะ ไม่รู้เขาจะ เผลอๆนี่มีสคริปต์ให้เขาพูดอยู่แล้ว แต่ว่าเขาอาจจะไปพูดเรื่องอื่นเหมือนกันก็ได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายข่าวช่วงเวลาตีหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
หรืออันนี้บอกทริคไว้แล้วกัน สำหรับใครที่ถือไม้รองไว้ยาวๆนะครับ อ่า ตอนแรกยังไม่ปิด <chuckles> ยังไม่ปิดไม้เนี่ย ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับ ในช่วงเวลาที่เขาเนี่ยออกมาให้สื่อสัมภาษณ์แล้วกันนะครับ อาจจะมีการผันผวนได้เนาะ
ครับผม ครับ
อ่ะ นะฮะ นี่ก็คือทั้งหมดข่าวในตารางในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์กราฟกันบ้างนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถวางแผนการเทรดยังไงได้บ้างนะฮะ
ครับก็เริ่มต้นกันที่คู่เงินอย่าง อี ยู
ครับผม
นะครับก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยยังไม่หลุดโซนนี้ไปนะครับซึ่ง
ใช่ ถูกต้องนะครับ
ยังคง sideway อยู่
อืม นะฮะตอนอืม
นะครับก็ อืม
ตอนนี้เนี่ยยัง อ่า ทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หรือว่าถึงว่า หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสอง นะครับ แล้วก็ อ่า ยังทรงๆตัวอยู่นะครับ ยังไม่มีท่าทีว่าจะเบรกขึ้นไปนะครับ ถ้า อ่า มีแรงซื้อเข้ามาเยอะเนี่ย เราก็น่าจะเห็นตัวแท่งเทียน อ่า แท่งเขียวเนี่ย ค่อน อ่า ค่อนข้างที่จะเบรกไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นว่า ไซด์เวย์ อยู่นะครับ รอท่าทีสำคัญหรือว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่ออกมาก่อนละกันเนาะ
ครับผมก็สำหรับถ้าออกมาแบบนี้เนี่ยเราก็ยังเล่นอยู่ในกรอบอยู่
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเบรกไปได้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมา follow กัน
ใช่นะครับ
นะครับแล้วก็โซน หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้า นะครับถึง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดแปด เนี่ยก็ยังคงเป็นแนวต้านสำคัญ
ครับผม
นะครับสำหรับคู่เงินอย่าง อี ยูเนาะแต่นี้เราจะมา
อืม เก็บสั้นกันก่อนแล้วกัน
เก็บสั้นกันก่อนนะครับ
นะฮะ ก็เราจะทำการ อ่า sell limit ก็คือข้างบนนั่นแหละนะครับ ก็ยังเล่นอยู่ในกรอบเนาะ ถ้าลงกลับลงมาข้างล่างก็เราก็จะ buy ไปนะครับ แล้วก็
ใช่
ที พี กันที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกห้า นะครับ ก็กึ่งกลางราคานี่แหละ
ประมาณนี้
ใช่นะครับผม
หนึ่งหกห้า หนึ่งจุดหนึ่งหกสี่
อืมประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี ยู
ครับผม ไปดูกันต่อที่จี
ส่วนจี ยู
ยู เป็นไงฮะ จียูเนี่ย
อืม
อ่า ดูทรงแล้วเหมือนจะ เบรกขึ้นข้างบนไหม
อืม แต่ก็
แต่ว่า
ยก Low มาเรื่อยๆแล้วก็มีการเบรก
ใช่นะครับ
นะครับตรงนี้ก็เหมือนยังอยู่ในโซนนะครับแต่ก็
ใช่คล้าย ๆกับ อี ยู เนาะยังไม่ได้มีท่าทีที่ชัดเจน
ใช่
หรือว่า confirm ได้ว่า เออ เขาเบรกขึ้นข้างบนนะครับ
อืม ก็อันนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไร ถ้า ถ้าหากว่าราคาไปไกลกว่านี้ยังคงพอมีลุ้น
ใช่นะ
แต่ถ้าดู Time Frame เอช โฟร์ เนี่ย มันก็จริงๆมันก็เบรกแหละ แต่แบบ
ใช่ แต่ว่ามันปิ
เบรกไม่ค่อยสวยเท่าไร
มัน อ่า ใช่ มันยังถือว่า เออ เฮ้ย มันมีโอกาสที่จะกลับลงมา ซึ่ง
อืม
ถ้าเราดูจากแท่งเทียนสี่ อ่า ตัว bearish ที่ออกมาเนี่ยอ่า
ครับ
สี่ ชั่วโมงก่อนนะ ซึ่งมัน มันมีมาแล้ว ก็ทำให้แรงขายเนี่ยกลับมาเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะพิจารณาลองเล่นอยู่ในกรอบกันก่อนแล้วกันนะ
ใช่ ก็เล่นในกรอบระหว่าง หนึ่งจุดสามสี่สี่ นะครับ ถึง หนึ่งจุดสามห้าห้า
อืม นะครับผม
ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงมานะครับ
ปึ๊บ
เราก็จะใช้โซนนี้
ซึ่งโซนข้างล่างเนี่ย หนึ่งจุดสามสี่ห้า เนี่ย ก็จะเป็นโซน อ่า เส้น Trend line พอดีเนาะ
อืม
มันก็จะเป็นการไต่ขึ้นไป ก็ อ่า ถือว่าเป็นการยก Low ตามทฤษฎีนะครับ
ครับผม ส่วน ที พี นั้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามห้าสี่
อา นะครับ
ครับ
นะฮะ
นะ
อะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ครับผม
สำหรับตัว เอส แอล เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสามสี่หนึ่ง แล้วกันเนาะ
ครับ
อา
ที พี อยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้าสี่
ครับผม
นะครับทีนี้ไปต่อกันที่
นะฮะ
ยู เจ โอ้
อา ยูเจ
ยู เจนี่
ก็ยังถือว่า
ที่เดิม
Sideway อยู่นะ
อืม
อา นะฮะ แต่ว่าก็ยังมีแรงซื้อกลับมาบ้าง
ครับ
นะครับ
ก็เหมือนเดิมเลย หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้าหก
อืม
นะครับถึง
ครับผม
หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสาม นะครับ โซนนี้เราก็ยังคงเล่น
ก็เป็น
sideway อยู่ในกรอบ่
ใช นะครับ
เนาะ ที พี ตรงกลางเหมือนเดิม แค่นั้นเลย
ถูกต้อง นะครับ
นะครับ ไปตอนที่ ยู แคท
ยู แคด เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ อืม มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าแรงซื้อกลับมาเนี่ยทำให้ยืนราคาแถว ๆ หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่ ได้
อืม
นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยยังคง อืม ถ้าดูจากแท่งเทียนที่ออกมาเนี่ย ถือว่ามีการกลับตัวที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ
ครับ ก็ราคาเนี่ยก็มันยังไม่ไปไหนไกล
อา ถูกต้องนะ
นะครับถ้าหากว่า เออ เดี๋ยวเราจะเล่นในกรอบเช่นเดียวกัน
ครับผม
นะครับ
อา ประมาณนี้นะครับ ซึ่งโซนแนวต้านเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสามแปดศูนย์ ถึงหนึ่งจุดสามแปดสอง
อืม
นะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยก็ยังอยู่ราคา ณ ปัจจุบันนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่ เนาะ อ่าแถว
ใช่
ๆ ราคาประมาณนี้
น่าสนใจนะครับสำหรับ
นะครับ
ยู แคท เนี่ย
อืม นะฮะ
ไปต่อกันที่ ยู ฟรัง
ยูฟรังนะครับก็อืม
อืม
ตอนนี้ เหมือนจะลงก็ลงไม่สุดนะ แล้วก็จะขึ้นก็ขึ้นต่อไม่ได้นะครับ ติดแนวต้านแนวรับอยู่กรอบแคบ ๆ เนาะ แนวต้านเนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดศูนย์สาม
ครับ
นะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะใช้โซนนี้นะครับ ที่เขาเคยเบรกลงมาเนี่ยแหละ
อา นะฮะ
ก็จะ sell limit ลงต่อ
ครับผม
นะครับ ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์หนึ่ง นะครับถึง
อา
ศูนย์จุดแปดศูนย์สาม
ครับผม
นะครับ sell limit ลงมาแล้วก็ ที พี เนี่ยอยู่ที่ low เดิมก่อนครับ ที พี หนึ่ง เนาะ ที พี ที่สองด้านล่างนี่เลย
ใช่นะฮะ
นะครับ ที พี แรก ศูนย์จุดเจ็ดเก้าแปด นะครับ ที พี ที่สอง ศูนย์จุดเจ็ดเก้าห้า
อืมนะฮะเอส
ประมาณนี้
แอล เนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดศูนย์ห้า
อืม
นะครับ
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่ง อ่า ตอนนี้ต้องบอกว่าแรงขายนะครับ หรือว่าเทรนหลักเนี่ยก็ยังคงเป็น downtrend อยู่เนาะสำหรับตัวยูฟรัง ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วประมาณนี้ ก็จะเฉลียง อ่า เขาเรียกว่า ลาด ลาดลงมาเนาะ เรียกว่าลาดลงมา เอ้ย ผมใช้คำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมใช้คำเก่าไปไหม
เออ
ลาดลงมา โอ้ ไม่เคย เออ ไม่ ไม่เคยได้ยินคำนี้
ลาดลาด <chuckles>
เออลาดเอียงลงมานะเออ
อา
คำนี้นี่เก่ามากเหมือนกันนะ
อ่ะ ทีนี้ไปต่อที่ เอ ยู
อา นะฮะ สำหรับ เอ ยู นะครับ อ่า ตอนแรกเราคิดว่าน่าจะมีการปรับตัวลงมาเนาะ
อืม
แล้วก็
ครับ
อ่า แต่ว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปเลยนะครับ ก็น่าเสียดายไม่เป็นไรนะฮะ
ก็ยังใช้โซนเดิมแล้วกัน
อืม นะครับ
นะครับ เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน ปึ๊บ โซนเดิมนะครับ อ่า ที่ ศูนย์จุดหกห้าสองนะครับถึง
ครับผม
ศูนย์จุดหกห้าศูนย์
อืม
นะครับ แล้วก็ buy limit ขึ้นไปเนาะ ที พี เนี่ย อยู่ตรงนี้แล้วกัน ศูนย์จุดหกห้าห้า
ครับผม
ครับ
อ่า ส่วน เอส แอล ก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหกแปดสี่ ก็คือ อ่า ศูนย์จุดหกสี่แปด นะครับ พูดผิด
อืม
ก็อยู่ที่เดิม
ครับ
นะครับ
เอ็น ยู ล่ะ
เอ็น ยูเนี่ยก็คล้ายกันเนาะ
คล้ายๆกันเลย
ก็มีการปรับตัวขึ้นไปเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่เกี่ยวออเดอร์นะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมารอโซนนี้นะครับ ที่ ศูนย์จุดห้าแปดเจ็ด นะครับ ถึง ศูนย์จุดห้าแปดหก
ครับผม
นะครับ แล้วก็จะ buy limit ขึ้นไปนะครับที
อืม
พี อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าหนึ่ง ครับ
เซลนะฮะ อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าแปดสี่ นะครับ สำหรับตัว เอ็น ยู ในวันนี้เนาะ อ่า Day Trade ก็ลองดูกันก่อนก็ได้นะ
ครับผม อืม
เพราะว่าตัว DXY ณ ปัจจุบันเนี่ยก็กลับมายืนเหนือที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ แต่ว่าราคาเนี่ยถ้าเราดูกรอบกว้างๆเนาะ
อืม
ก็จะกลายเป็นว่ามันเล่นเป็น sideway ออกข้างไปที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
แนวต้านเนี่ยอยู่ประมาณ เก้าสิบแปด นะครับ จุดแปด เก้าสิบเก้า เนี่ยแหละ แนวรับก็อยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เนาะ
อืม อันนี้นี่ก็ต้องรอดูว่าตัวเลขจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
ใช
แล้วก็ข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดทุกๆอย่างเลย
่ อืมนะฮะ
ครับ ต้องเราต้องรอจับตาดู
ถูกต้องนะครับ
นะครับ
รวมไปถึงตัวข่าวที่จะออกมาสำหรับตัวการเมืองด้วยว่าเออ
อืม
เนี่ย สรุปแล้วเนี่ย มันมีการแทรกแซงจริงหรือเปล่าสำหรับตัวฝั่งรัฐบาลสหรัฐนะครับ
ครับ
กับเฟดนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงรอคำตอบนะจากเฟดว่า เออ สรุปแล้วเนี่ย คือคุณจะเป็นกลางจริงหรือเปล่านะครับ อ่า ความเป็นอิสระทางการเมืองเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอะ อ่า เปราะบางนะครับ
อืม
ถ้ามีเรื่องแบบนี้นะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็อาจจะทำให้เฟดเนี่ยลดโดนลดความน่าเชื่อถือลงไป
ครับ
นะครับ สำหรับแผนกันวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ อ่า ติดตามเราได้ใหม่นะ สำหรับ อ่า ตัวคลิปใน Forex นะครับ ในวันพรุ่งนี้ข่าวจะเป็นอะไรนะครับ หรือว่าแผนการเทรดจะมีอะไรนะครับ ก็ติดตามเราได้ใหม่นะครับ เราสองคนต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด